สวัสดีจ้าพี่น้อง มากราบสวัสดีพี่น้อง ไปเข้าไปเมืองเมนู มื้อนี้แม่เรา เข้าครัวเองอีกแล้ว เราบอกว่าน้องบีเฮ็ดกับข้าวหวานบ่กินดอกว่าซั่นเลาว่า เราเลยเข้าครัวเอง โอ้ยฝนรินตัวนี้ อุ้ยคือเหลือแต่ขา ไปทางไหน อืม ตับไตยั่งหมดขายั่งหมดโตบ่ยั่งพี่น้อง มาปิ้งไก่บ้านปิ้งไก่บ้าน โอ้ยทานางปิ้งไหม ฮะ
นั่งปิ้งไก่
ทานางปิ้งไก่ ข้างหม้อนึ่งข้าวพร้อม นึ่งข้าวฮ้อนๆพร้อมพี่น้อง กินกับปิ้งไก่ ตัวข้างหลังสงสัยอยากปิ้งคือกันเนี่ยน่ะ
ต้มเป็ดใหญ่กัน
แม่นบ่ คันคันคันทาบ่เปื่อยกินบ่ได้เด้ เป็นตาหยาบโพด
เอา
ปิ้งไก่ ไก่บ้านไก่บ้านพี่น้อง ขาสองตัวตัวหนึ่งเอาไว้เลี้ยงบ้าน สองตัว อืม อันนี้ใส่รสไอ้รสดีเกลือผงนัวซอส ทานนอนๆน้องบีดังทานไว้แล้ว แล้วก็มาย่างเลย เดี๋ยวน้องบีสิไปปิ้นเขาปะเนี่ย ไปปิ้นเขา ฝนก็ตกมัดมือมัดเว้น
วิ่งสองมือ ไปใส่กับบ่ได้เมื่อวานยังหนาว
มื้อนี้แฮ่งสิคัก แต่ว่าของมันบ่บ่บ่ลมคือเมื่อวานเมื่อวานมันอยากลมเนาะ
เมื่อวานพ่อบ่อาบน้ำ
เว้ยจักไผสิอาบแต่บีอาบอยู่เมื่อวานนี่
หนาวหลายหลาย บ่ได้เฮ็ดเวียกเลยบ่อาบ
เราบ่ได้เฮ็ดหยังดอก
มื้อนี้อาบ
เราเอาผ้าห่มมาห่มแม่นบ่บีเห็นสองผืน
อืม
เห็นแต่เอาอันแต่ว่าเอาสงสัยสิเอาผืนขีดสีชมพูไปเห็นผืนสีน้ำเงินเราเอามาบ่ได้
เอาลงมาห่มข้างล่าง เอาห่มข้างล่างกัน
เออสงสัยเราสิว่านผืนใหญ่เลยยันดึงขึ้นไปคือเก่าสีน้ำเงิน เห็นแต่สีชมพูถิ่มอยู่ตีนมุ้งพ่อผ้าห่มมาไปห่มเด้อนี่หนาวหั่นดอก
เราลงมาห่มมากัน
เมื่อวานบ่มีผู้ออกจากเรือนจักคน เดี๋ยวไปเอาแนวมาปิ้งข้าวก่อนพี่น้อง ฝนตกริน
ไก่ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ฮ้อนๆตำบักหุ่งบัดนี้เนาะ กับข้าวเหนียว
เป็นหลังไปเฮ็ดงานกัน
ไป
ไปเฮ็ดงานแต่คืน
อืมไปที่หน้าก่อน ตั้งแต่หน้าเขาไปกินเขาลงบ่ายสาม
ฝนตกบ่
ตกหมดมือแฮงบ่มีหอนหุ่ม ถ้ากันเฮ็ดอันตากฝนให้แต่เอาเสียไปเปลี่ยน มันไม่กระเบียน
โอ้ ยเอา
เขาเขาจะเอิ้นเนี่ยก็ไม่ช่วยเขา
โอ้ย
พอเราเฮ็ดได้นี่พี่น้อง
ไม่ปีนเขาไม่ทรายเขา
ไม่ใส่เขา เราเฮ็ดเองคน ทน ทนท่านใหม่เนี่ย ตีก็เก็บ เสียงฝนปกเล็กปกเล็กอยู่ หนาว พุ่นแลอีกแล้วแม่อยู่ทางพุ่น ทางนี้ก็แลทางนี้ก็แล แต่ว่าอยู่ในอันนี้ว่าบ่มีได้มื้อนี่มันคือตกเอา ว่าออกมื้อนี้เด้ แห้งๆกว่าเก่าบ่มีฮอดอันอิหยังก็อันขีดฝน ในโทรศัพท์ฮอดบ่ขึ้น
อุ้ยหุย
พลิกแล้วบ่ ก็สิพาไปเบิ่งเราพลิกแล้ว นี่มาเบิ่งแม่เราพลิก อืม บ่ได้สุกเด้อ ฮ้องแต่พลิกด้าน
กับกระดาษ
ฮ้องแต่พลิกอีกทางหนึ่ง
ร้อนไหมล่ะ
ฮ้อนๆโจลงอันนั้นบ่ได้เดี๋ยว
ก็
หน้ากล้องมันร้อนพี่น้อง
ติดตับ
ถ้ามันถือความร้อนเนี่ยมันตัดไปเองมัน ปิ้งไก่นี่ต้องใจเย็นๆค่ะสั่นปึ๊บปึ๊บมันไหม้เนาะ
ใจบ่เย็นพอเฮ็ดบ่ได้ดอก
แม่นเฮ็ดบ่ได้ไผใจบ่เย็นพอ
กินบ่ได้พร้อม กินมาใหม่ก่อนสุกบ่เอา
ข้างในยังแดงติ แท้ๆเพิ่นอยากปิ้งไก่แท้ๆเพิ่นอยากผิงไฟไปนำเพิ่นหนาวหั่นแหล้ว
แม่นหนาวแล้ว
เพิ่นหนาวเพิ่นนำท่าเพิ่นสิอั่นแท้ๆอยากกิน หาหม้องผิงไฟก็บ่ว่า นั่นเห็นบ่เสียงฝนรินอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยจั่งซี้แล้ว
อายฝนพู้นน่ะ ซกเล็กซกเล็กอยู่
เบิดมื้อเบิดคืน ว่าสิไปเก็บหญ้าก็เก็บบ่ได้ฝนตก
ทางไปได้ก็เละเละ
มื้อใดแดดกำลังสิออกไปสั่นเอาจัก งาน หญ้าหวายหลายหลาย
ถึงบ่แดดฝนบ่ตกก็เป็นตาเฮ็ดอยู่เดะแม่นบ่ล่ะอันนี้มันจื้นเนาะเปียกบัดนี้
อืม
ทั้งหนาว
ตอนเฮ็ดอยู่ข้างใดน้ำ ฝนตกมาเซาซ้ำ
เซาโลดมันหนาว ย่างไก่พี่น้อง ย่างไก่บรรยากาศท่ามกลางสายฝนคือเก่า ฝนตกลิ้นแต่ว่าผักผักหญ้าแตกติดแล้วเด้
มาเคียเรียนดกคักเด้อ
ฮะ
มาเคียเรียนดกคัก
ดกแต่ว่าบ่ทันได้บ่ทันได้สุก
บ้านสุก
สิพาไปมั่ง
ต้นนี้ดกต้นหน้าบ้านตายแล้ว
เออต้นหน้าบ้านตายพุ่นมองหน่วยกักซากอยู่
ต้นหน้าบ้านได้กินหลายเที่ยแล้ว
ขาวขาวแม่นหมดได้ขาวขาว
นั่นน่ะนั่นมัน
น้องบีย่างออกไปว่าได้ฝนมันตก
ชุ่มน้ำ
ฝนมันลิ่น พุ่นใบเมืองอันอันที่ที่เป็นตะเมาะตะแม่น่ะแม่เห็นบ่นี่ใบกะเพรา
ขาวขาวน่ะ
ต้นกะเพราแต่ว่าอันอันอันเป็นตุลุตุลุนั่นนี่
อยู่ในต้นกล้วย
อยู่ในอยู่หม้องต้นกล้วยขาวๆน้อยๆนั่น มีแต่มะเขือเทศเดี๋ยวสิพา เลาะไปมันจะเข้ากัน แอบแอบเอา นั่นพี่น้อง เห็นบ่มะเขือเทศ นี่ ดกคักเลย โอ้โอ้กล่องสิตัด มันถือฝน ว่าหอม ไม่ยืนฟังนี่ให้หูว่าหอมไก่ อืมมึงสีขางนี่บัดนี้โอ้เป็นตะกรอบน่ากินมากพี่น้อง สีสันหัวนะ คนละขาละขา แต่ว่าขาเสียบ่ได้บ่
บ่ได้ บ่
อันนี้ไว้เพื่อ
ยาย
ผู้เดียวโดยเฉพาะ
อืม
ขนาดเด็กน้อยก็บ่ได้เด้อพี่น้องต้องแบ่งแบ่งเนื้อกินให้เรานี่เด้เพราะว่าเรากินได้บ่คือหมู่
เจ้าของกินหมู
แม่นเจ้าของกินหมู
หมูย่าง
มีหมูย่างอยู่ ข้อหมูย่างไหม เจ้าของกินแนวเขามันกินได้ซุอย่างอยู่แล้วยายเรากินยาก แนวผู้เฒ่า
อืม
ตาเราก็กินได้ซุอย่างคือกัน
แขว แขวเราแขวปลอมเด้อน่ะ
ยายเราใส่แขวปลอมหมดซุเล่มพี่น้อง
เบิดเลยเด้อน่ะเบิดสองสองฝักทั้งใต้ทั้งเทิง
เห็นเห็นแล้วยิ้มยิ้มบ่บ่มีแขวแท้จักเล่มเลย ปลอมหมด
เปลี่ยนสองเทื่อแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้วบ่
อืม
ไปเปลี่ยนสองรอบเปลี่ยนอยู่พุ่นเด้ อยู่โรงพยาบาลพุ่นเด้
โรงพยาบาลเที่ยวแรกอยู่คลินิกเขาเจ้า
อืม
ใส่อยู่คลินิก เที่ยวสองเลยมาเขาเลยให้เข้าโรงพยาบาล เลยไปถอดของคลินิกออกของคลินิกมัน เจ็บ
มันเจ็บมันมันบ่พอดีเนาะเลยไปวัดใหม่ ตาก็บ่ออกจากบ้านเลย หนาว มาแต่สะเดาะเคราะห์ก็เข้าเรือนเลย ฝนมันตก สองมื้อแล้วอยู่แต่ในเรือนบ่ค่อยมีผู้ออกนอกบ้านเลยเดี๋ยวนี้ ย่างไก่กินแซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวแม่เราสิตำบักหุ่งส่วนไอ้กับข้าวอีกก็สิมีคอหมูย่างมีป่นกบอยู่เนาะ เดี๋ยวแห้งๆไปเฮ็ด ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณกำลังแรงใจที่พี่น้องมอบให้คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์น้องบีตอบทุกคอมเมนต์เองเด้อพี่น้องบ่มีให้นายหนาบ่มีผู้ใดตอบให้เฮ็ดเองทุกอย่าง เฮ็ดเองตอบเอง คันแม่นไผถูกด่าก็ด่าเอง <laughs> แต่ส่วนมากบ่บ่มีคอมเมนต์แบบแรงๆมาน้องบีสิบอกว่าคันผู้ใดคอมเมนต์แรงๆ
จะมาคอมเมนต์ช่องน้องบีต่อ
อย่าอย่าคอมเมนต์ช่องน้องบีเพราะว่า
นี่ตัวน้องบีเนี่ย
เพราะว่าเป็นจั่งใดล่ะคันบ่แม่นความจริงตอบกลับจ้าคนคนคือน้องบีบ่บ่มีเสแสร้งบ่บ่มีหวานบ่มีหยังเด้อตอบกลับอย่างเดียว
น้องบีแห่งช่องน้อยๆนึง นี่ตัวแน่
<laughs> แต่ว่า สำหรับคำแนะนำคือจั่งเพิ่นบอกว่าเอาฝาซีมางุมน้อมรับก็เตรียมเฮ็ดให้กับเพิ่นบอกว่าอั่นอิหยังเนาะปิดฝาหม้อน้องบีก็เฮ็ดให้เนาะแต่ว่าบางเที่ยคอมเมนต์ใดที่เราบ่รู้เพิ่นแนะนำมาก็เฮ็ด
น้อมรับ บาง บาง บางอันหมอนก็บ่มีฝา
แม่นบางอันหม้อบ่ใช้ใช้ฝาเสียหมดพี่น้อง
ใส่เสีย หมอนอันฝาเสีย
เสียหมด บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาติเตือนเฮ็ดอันปรับเปลี่ยนหม้องหั้นหม้องนี้จั่งซี้เออนี่เป็นคำติเตือนเราก็น้อมรับ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นเตือนเรา
เตือนนั่นล่ะหลาย
แม่นบางบางเที่ยเราก็ลืม
เฮาก็เฮ็ดนำ
บางเที่ยเราก็ลืมเนาะ
อันใดบ่ดีก็พี่น้องนั่นล่ะเตือนเข้ามา
แม่นแต่ว่าพยายามบอกว่าอันใดที่มันมันแบบว่าดูบ่ดีคือหยังก็ให้พี่น้องติเตือนเข้ามาน่ะนะเราก็สิพยายามแนะนำเห็นบ่เฮ็ดเฮ็ดนำคือจั่งเพิ่นว่าเอาหาฝาซีมางุมเด้น้องบีน้องบีก็ได้ไปหาฝาซีมางุมตามที่เพิ่นคอมเมนต์มาบอกก็เลยได้ค่อยได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขึ้นนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นบอกมาเราก็เฮ็ดตามบ่แม่นว่าปล่อยปละละเลยไปเด้พี่น้องเฮ็ดกับข้าวเอาฝาหม้อปิดจั่งซี้บางเที่ยเราก็ความสะเพร่าเราเองเราบ่ค่อยได้ปิดพอเพิ่นแนะนำมาเราก็ปิดปิ้งไก่ก็เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้องสำหรับคลิปนี้เริ่มรั่วแล้วหิวข้าวคือใดบุได้กินไก่แล้วไปก่อนมื้อนี้พี่น้องก็กราบสวัสดีจ้า